こんばんは。
ออเดอร์แรกได้แล้วในค่ำคืนนี้นะคะ เย้500กว่าเยน ร้านแรกนะคะ เป็นร้านกับข้าวโบราณนะคะ เป็นร้านอาหารแบบโรงอาหารเก่าในญี่ปุ่น กดรับออเดอร์เมื่อกี้ก็คืออีกแค่1นาทีถึงร้านเลยนะคะ เราเริ่มเวลาประมาณ 1 ทุ่มครึ่งนะ ร้านนี้เลย โอเค
到着しました。
รับออเดอร์มาแล้วนะคะ ร้านแรกก็จะเป็นกับข้าวข้าวแกงกะหรี่ ส่วนร้านที่2นะคะ จะเป็นร้านกับข้าวที่ลูกค้าเขาเลือกนะคะ เป็นร้านสไตล์แบบกับข้าวตามสั่งอะไรอย่างนี้นะ ออเดอร์แรกนะ จะอยู่ห่างจากร้านแค่700เมตรเองค่ะ ใกล้มากเลย 700 เมตรก็ถึงลูกค้าแล้ว เดี๋ยวไปส่งอาหารออเดอร์แรกก่อน เดี๋ยวมาดูว่าได้เงินเท่าไหร่นะ ถนนญี่ปุ่นไม่ได้มีไฟ ถนนทุกซอยนะคะพวกที่ไม่ใช่ถนนใหญ่จะไม่ค่อยมีไฟเท่าไหร่ ก็อาจจะมืดๆหน่อยนะ และอันนึงคือว่าไฟจราจรของญี่ปุ่นคือมีเยอะมาก มีถี่ๆเลย ตอนนี้เรามาถนนที่ชื่อว่าโอมิยะนะคะ แล้วก็อันนี้มันจะเป็นตลาดชื่อว่าซันโจนะ
1.2km 先。
นี่วันนี้เรามาดูวิวกลางคืนบ้างนะ รถเมล์ที่นี่ก็จะวิ่งถึงประมาณเที่ยงคืนนะคะ จะเสร็จเร็วกว่ารถไฟนิดหน่อยนะ รถเมล์อะค่ะ รถไฟก็จะเที่ยวสุดท้ายประมาณเที่ยงคืนครึ่งอะไรอย่างเงี้ย ถ้าหลังจากนี้ใครจะเดินทางก็ต้องเป็นแท็กซี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่แยกโอมิยะนะ ที่นี่เรียกว่าโอมิยะนะคะ โอมิยะก็จะมีสายรถไฟเป็นลันเดนนะ ฝั่งนี้จะเป็นลันเดนไปอาราชิยามะได้ แล้วก็จะมีฮันคิวค่ะ ฮันคิวไลน์ ที่ไปในเมืองก็ไปได้นะคะ แล้วก็มีรถเมล์ผ่านหลายสาย ตรงไปทางนี้จะเป็นคาวารามาจินะคะ เป็นตัวเมืองเกียวโต เห็นพนักงานส่งอาหารอยู่หลายๆคันเลยนะ มอเตอร์ไซค์นะคะ
このまま信号を通過。その後。
次で左方向。
แถวนี้ก็ออเดอร์เยอะนะ ลูกค้าสั่งอาหารเยอะอยู่ โอเค งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปส่งอาหารก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเราได้เงินเท่าไหร่ค่ะ
600 メートル先、西の
ตอนนี้นะเราส่ง 2 ออเดอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เงินทั้งหมด 795 เยน 2 ออเดอร์เมื่อกี้นะ แล้วก็ตอนที่ส่งอาหารอยู่อะค่ะ ก็มีเรียกนะ แต่ว่ามันเป็นร้านที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าค่ะ อยู่ใน shopping mall ซึ่งมันต้องจอดรถลงไปแบบมันใช้เวลายุ่งยากมาก ก็เลยแบบ cancel ออเดอร์นั้นไปนะ แล้วก็ความโชคดีกลับเข้ามาแทนค่ะ ก็เป็นอีกร้านหนึ่งเป็นข้าวแกงกะหรี่ค่ะทุกคน แล้วก็ร้านนี้นะรับ 2 ออเดอร์เลย 2 ออเดอร์นี้เขาให้ 900 กว่าเยนนะคะ ก็เลยเท่ากับวันนี้ทำได้ส่งอาหารจะเป็น 4 ครั้งแล้วในเวลาแค่ครึ่งชั่วโมง 4 ออเดอร์นะ ถือว่าออเดอร์ดีอยู่นะ เดี๋ยวอีกประมาณ 800 เมตรก็จะถึงร้านข้าวแกงกะหรี่นะคะ เดี๋ยวเอจะเข้าไปรับอาหาร แล้วก็เดี๋ยวเราไปส่งลูกค้ากัน ตอนนี้เหมือนจะเข้ามาในแบบคาวารามาจิในเมืองนิดหน่อย ตอนนี้เข้ามาในเมืองที่คือในเมืองหลวง <laughs> เรียกว่าเมืองหลวงเกียวโตนะ
ฝรั่งเยอะ
ต่างชาติเยอะใช่ แล้วก็ถ้าการข้ามถนนเป็นไฟเขียวก็คือรอนะคะ รอให้คนเดินผ่านไปให้เรียบร้อย ต้องระวัง บางคนก็จะวิ่งมานะอะไรเงี้ย ต้องดู อันนี้ก็จะลงไป subway ด้วยสถานีนะคะ
400メートル先、
โอ้ตึกนี้สวย
西小路通りを右方向。
ว้าวอันนี้ก็จะเป็นตัวเมืองนะคะ รถน้อยหน่อย น้อยกว่ากลางวัน มีสตาร์บัคด้วย พูดถึงอ่ะ ถ้าเวลาใครมาเที่ยวอ่ะ เอว่าอาจจะไม่ต้องตามรีวิวเป๊ะๆก็ได้นะคะ การที่เราสุ่ม
このまま信号を通過。
เข้าไปกินร้านอาหารอ่ะ
その後次で右方向。
บางทีก็จะเจอแบบร้านอาหารที่มันอร่อยแบบแอบอยู่ก็ได้ค่ะ บางทีแบบตามรีวิวไปอาจจะแบบโอ๊ยไม่ถูกใจเราก็เลยแบบถ้าเห็นร้านไหนน่าอร่อยก็ลองเข้าไปได้นะคะ อันนี้คาราซึมะข้างหน้าก็มี
信号で西小路通りを右方向。その後、
พนักงานคนหนึ่ง
ไม่เทพนะ
目的地は左側。
ถนนนี้จะแบบแคบหน่อย ในเมืองก็ตึกจะมีแสงสีหน่อยนะ เข้าซอย
ดู
ระวังต้องระวังจักรยาน
ดูเทพ มา20
คนเดินเยอะอ่ะ
ได้แค่20
ให้ขี่20รับอาหารมาแล้ว นี่นิชิกิตลาดนะคะ อันนี้คือตลาดเกียวโตยามค่ำคืนที่มันปิดปิดนิชิกินิชิกิ ใครเคยมาเดินนิชิกิบ้าง ตลาดปิดแล้วนะ นี่ ร้านอาหารแบบสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเปิดกลางคืนเยอะให้ดู
一時停止標識でたこ薬師通りを左方向。
ร้านแบบสวยอะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านที่แบบนั่งดื่มอะเนาะ เนี่ย ร้านเดทร้านดื่มเพราะร้านมันจะดูแบบ สวยๆแพงๆนิดนึงนะคะ ตอนนี้รับมา2ลูกค้านะคะ รับมา2บ้านเดี๋ยวเราจะไปส่งกัน ออเดอร์นี้ 3.5 กิโลใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะคะ เข้าไปตรงสถานีแถวๆสถานีเกียวโตนี่ร้านแบบน่ารักอะบางร้านแบบไม่เคยเห็นจังเพราะว่าไม่ค่อยได้เข้ามา ว้า
เมื่อทุกครั้งถ้ากามาก่อนไปมอเตอร์ไซค์คนเดียวใช่ไหม
ว
ร้านแบบนี้อยากเข้ากับเอจัง
ดูเห็นใช่ไหมคะ
เมโมเมโมใช่ วันหลังวันหลัง
นั่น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  <laughs> เราก็จะดูได้ว่าร้านนี้น่าเข้าร้านนี้น่ากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเห็นอะไรไหมข้างหน้าค่ะ อันนี้ก็ที่ทุกคนเห็นอยู่ก็คือเป็นเกียวโตทาวเวอร์นะคะ เป็นสัญลักษณ์ หนึ่งที่สำคัญมากของเกียวโตนะ วันนี้ทุกคนได้เห็นเกียวโตทาวเวอร์แบบกลางคืนด้วยนะคะ
สวยเนาะ
สวย อุ้ยชอบมากเลย เนี่ยเอรู้สึกสนุกตรงที่เอแบบได้เห็นแบบเกียวโตในยามค่ำคืนด้วยอะทุกคนดูดิ โชคดีแบบลูกค้าค่ะผ่านไปทางนี้พอดี บ้านลูกค้า ใครเคยขึ้นหรือเปล่า
次の信号で右方向。
มันขึ้นไปชมวิวได้ด้วยนะ กลางวันก็สวยค่ะ กลางคืนก็ยิ่งสวย
信号で右方。
เย้สวยมากค่ะ เกียวโตทาวเวอร์ อันนี้จะเป็นโยโดบาชินะ ก็มีพวกยูนิโคเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ แล้วก็เป็นสถานีหลักของเกียวโตนะคะที่นี่ เวลาเอนัดพบลูกค้าเวลาพาทัวร์ค่ะ เอก็จะบอกว่าให้รอที่ เกียวโตข้างๆแมคโดนัลล์โยโดบาชิอะไรอย่างเงี้ยนะ
เอจัง
ให้
さらに京都มีドンキだよ
ข้างๆมีดองกี้ด้วยโอ้จริงด้วยอะค่ะ
ドンキだようん
ก็คือมีโยโดบาชิเดินตรงมาอีกนิดหน่อยก็จะผ่านดองกี้นะคะ
ドンキ
มีดองกี้ด้วย ก็คือแบบมีทุกสิ่งให้คุณที่ต้องการเลยนะคะ นักท่องเที่ยวก็ สามารถมาจับจ่ายใช้สอยได้นี่ เดี๋ยวเราไปส่งกันเหลืออีกกิโลครึ่งนะคะ
1.3km 先、左方向。
ต้องรอคนข้ามมันไม่ใช่ ต้องหยุดนะ ไม่มีคนก็ต้องแบบหยุดไว้ก่อนอะไรเงี้ย รอ นี่ไงดองกี้ เดินมาอีกนิดนึงก็จะมีนี่ค่ะ
ドンドンドン
ดองกี้ ว้าว ถนนนี้มีไฟสวยนะ ว่าไป
ドンキสีสวยสวย
โยโดบาชิจอดรถที่นี่ ในโยโดบาชิก็มีร้านอาหารเยอะนะคะ ใครหิวก็ขึ้นไปกินข้าวได้
เมื่อก่อนนะเทโอเทโอさらに京都ไม่มีอะไร ส่วนนี้มันมีร้านอาหารเยอะจัง
จริง ซึ่งบอกได้เลยว่าเราอยู่เกียวโตมานานก็ไม่เคยกินเยอะ
อืม
<laughs> ร้านอาหารที่ไม่เคยกินคืออยากจะบอกว่ามันมีเยอะมาก
อยากไปไหม
อยากไปก็เลยแบบแนะนำทุกคนนะคะ บางทีเราเห็นน่ากินก็ลองเข้าไปดูมันอาจจะอร่อยก็ได้ค่ะ
ใช่เข้าอะไรก็ได้อะไรก็ได้
เข้าอะไรก็ได้ใช่เอกับทักเนี่ย
ลองเข้า
ร้านนี้ก็น่ากินมากจัง
เออ
ดู
เข้าอะไรมีอะไรอืม
เข้าไปเลยค่ะยิ่งคนชอบแบบเบียร์หรือว่าแบบสาเกโอเคงั้นเดี๋ยวขอตัวไปส่งอาหารก่อนนะคะ ส่ง 4 ออเดอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราได้เงินทั้งหมด 1,829 ในเวลา 1 ชั่วโมงเราได้ 1,829 และตอนนี้นะได้เป็น double นะคะ ร้านเดียวแต่ว่ามีส่ง 2 บ้านอีกด้วย คิดว่าน่าจะได้ประมาณ 1,000 เยนอีกนะคะ งั้นเดี๋ยวเรารีบไปทำงานกันเลยค่ะ แข่งกับเวลา Let's go ถนนนี้เอชอบมากนะ มันเป็นเหมือนอีกอารมณ์หนึ่ง เหมือนที่ถนนนิชิกิอะค่ะ ตอนกลางวันมันมีร้านค้าร้านอาหารเปิดเยอะมากเลยนะ แต่ตอนนี้คือแบบมืด เป็นร้านราเมงอยู่ในตลาดนี้นะคะ ไม่มีคนเลยดู เนี่ย มีตู้เก่าๆด้วยอ่ะ เป็นร้านราเมงนะคะร้านนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปส่งอาหารกันค่ะ ก็กลับรถ ราเมง เดี๋ยวเอาไปใส่กระเป๋าในรถนะคะ มี2ออเดอร์ เฮ้ย น่ารัก ส่งเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ทั้งหมดนะคะ สามทุ่มครึ่ง ก็คือ 2 ชั่วโมง 6 ออเดอร์ ได้เงิน 2,940 เยนแล้ว เย้ ตบมือ เก่งมากค่ะ เย้ ทุกคนตกลงเราขับมาเรื่อยๆ กลับมาถึงบ้านนะคะ แล้วก็ตอนเนี้ย ซูเปอร์มาร์เก็ตอะแถวบ้านคือมันอีก 10 นาทีปิดเว้ย เราอยากจะซื้ออกไก่
อีก10 นาที
แต่ว่าอกไก่มันขายแค่ที่ซูเปอร์ไง
อีก10 นาที
เร็วๆเร็วๆถึง 40 ป่ะ วิ่งไปหยิบมาเลยค่ะ เขาเปิดเพลงปิดแล้วเร็วๆค่ะฮะ
ไม่ อ้าวไม่ใช่อะไรคงซ้ำไม่มีก็เลยมาได้
อ๋อ ไม่มีออเดอร์
ไม่มี
เร็วๆเร็วเร็วยังจะไม่
ถ้าเขาบอกว่ามีอะไรน่า
อกไก่เร็วเร็ว คืออยากได้อกไก่นะคะ แต่เอกินข้าวเย็นแล้ว ปกติเอจะแบบ ถ้าทากะเขานอนพักเอก็จะกินข้าวก่อน
อยากกินโปรตีน
แต่ทากะเขาอยากได้อกไก่เดี๋ยวดูก่อน
อยู่ไหน
อกไก่
เน่ากันอันนี้จะห่างเอ็นนะ
ถ้าอกแบบหั่นแล้วไม่มีเอาไปเองก็ได้จังค่ะ
นะこれ
เออใช่ แบ่งนะจังได้ด้วยนะจังกิน
ได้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 รสชาติอะไรดี ไปซื้อซอส
ซอสอะไรเร็วๆเขาจะปิดแล้วเนี่ย ไม่มีคนแล้ว เร็วๆที่บ้านมีข้าวปั้นสาหร่ายหวานอยู่
ข้าวปั้นสาหร่ายหวานกว่า
เออ
โทฟุหวานเหรอ
เออนั่นแหละพูดผิด
สาหร่ายหวาน
โอ้ยคิดถึงบีอ่ะอันนี้บีชอบมาก ซุปหอยเอ้ยไม่ใช่อันนี้ค่ะบีซื้อไป
ทุกคนนะทุกคนนะญี่ปุ่นมีฝรั่งคนด้วย
ใช่ใช่ใช่เร็วๆเขาจะปิดแล้ว
แบบบัว
เออ
หัวไชเท้าส้มใบบัวมะนาว
อ่ะแล้วเธอจะกินอกไก่กับอะไร
โอ้จริงๆอะไรก็ได้
เร็วๆ
แล้วแต่อารมณ์วันนี้อารมณ์วันนี้
แล้วแต่อารมณ์
อ่ะ見てバジルもある
อ่ะกะเพรา
กะเพราもある
เออ
あこれ見てข้าวตำบอกว่าชีส
เร็วเร็วจะมาชีสอะไรล่ะเร็วๆค่ะ เร็วเร็วเร็ว
โรยอย่างจุก
ตกลงเรากลับมาบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ
เหนื่อยยัง
เหนื่อย
สนุกนะ
เออจริง ๆ วันนี้คือพวกเราตอนเช้าจนถึงแบบเย็นมีธุระสำคัญนะคะ ก็เลยวันนี้ทั้งวันอะตอนกลางวันไม่ได้ไปเพราะมีธุระ แล้วก็เพิ่งมาเริ่มตอนทุ่มครึ่งอะล่ะค่ะ ก็คือได้6ออเดอร์เมื่อกี้ แล้วก็ตอนนี้4 ทุ่มแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะต้องแบบพานาโตะไปเดินเล่นก่อนนอนอีกสักรอบอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดกินข้าวอะไรประมาณเนี้ยก็คือวันนี้ทำแค่แบบพอได้ค่ากับข้าวสนุกสนุกก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยนะคะ
วันนี้สนุกเนาะ
สนุก
ทุกคนอยากดูแบบทั้งวันไหมถ้าถ้าไก่จันทำตั้งแต่เช้าถึงเย็นดึกๆได้เท่าไหร่
น่าจะวันเสาร์นี้เนาะถ้ากะว่าง
เต็มเต็ม
เออวันเสาร์ลองดูแบบว่าจะตื่นเช้ามาก เพราะว่าออเดอร์จริงๆมันมีเริ่มกี่โมงอะคะ
เริ่ม8 โมงเช้า9 โมงเช้าเริ่มแล้ว
อ๋อ
จะถึง10,000 บาทหรือเปล่า
เออเนอะวันไหนที่เราแบบว่างทั้งวันเดี๋ยวเราลองมาทำคลิปว่าเออถ้าทั้งวันทำเต็มๆได้เงินเท่าไหร่ดีกว่าเนาะ
อืม
สำหรับวันนี้เดี๋ยวทากายกินข้าวนะโตเดินเล่นก็เดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ
ได้
ยังไงก็ฝากกดติดตามนะคะ กดถูกใจนะคะ เป็นกำลังใจให้Omiyage JAPAN ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับ
เย้